พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาปรุงเมนูแสนอร่อยจากพืชกินหัวที่ได้รับความนิยมจากคนไทยไม่ว่าจะในยุคสมัยใดก็ตามนะครับนั่นก็คือเผือกครับเผือกมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสามารถเข้าได้ทั้งเมนูคาวเมนูหวานเมนูในวันนี้มาทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นของว่างอาหารจานหลักหรือของหวานรับประทานกับน้ำชาครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าครัวทำเมนูเผือกกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกนะครับเป็นอาหารทานเล่นชิ้นเล็กๆนะครับอร่อยอร่อยแล้วก็ทานง่ายๆนะครับจะจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ไม่จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับผมจะทำเปาะเปี๊ยะทอดไส้เผือกครับ ผมใช้เห็ดหอมแห้งนะครับจำนวนสี่ดอกนำไปแช่น้ำจนนุ่มนะครับหลังจากนั้นก็นำมาซอยบางๆครับสำหรับแครอทและก็เผือกเราซอยเป็นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วถั่วลันเตานะครับเด็ดตัวก้านออกแล้วก็ซอยบางๆเช่นเดียวกันครับ กระเทียมหนึ่งกลีบนะครับสับหยาบๆครับ ในการผัดนะครับใช้กระทะใบย่อมๆนะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปไม่ต้องเยอะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะพอร้อนดีนะครับเราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยครับเผือกจะต้องสุกนะครับตามด้วยเผือกตามด้วยแครอทครับ ตามด้วยเห็ดหอมไม่เอาส่วนที่เป็นก้านนะครับเราจะปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับตัวแรกที่เราจะใส่ลงไปนะครับก็คือเกลือครับนอกจากทำหน้าที่ในการให้รสเค็มแล้วนะครับเขาเป็นตัวช่วยชูรสแล้วก็ช่วยดึงน้ำนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการให้ผักนุ่มเร็วๆครับการที่เราใส่เกลือลงไปนะครับจะทำให้ผักสุกเร็วยิ่งขึ้นครับในการผัดนะครับเราใช้แค่ไฟกลางๆก็พอนะครับ พอผักเริ่มที่จะนุ่มแล้วนะครับใส่ถั่วลันเตาตามลงไปครับน้ำแช่เห็ดหอมนะครับเราใส่ลงไปได้เล็กน้อยครับ ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับเนื่องจากว่าแครอทของเราเส้นบางมากนะครับจึงสุกเร็วเราปรุงรสด้วย พริกไทยครับ จะสังเกตนะครับว่าเวลาที่เราไปตามร้านอาหารฝรั่งเนี่ยเขามีเกลือพริกไทยวางไว้ที่โต๊ะเป็นเครื่องปรุงรสพื้นฐานเลยนะครับดังนั้นถ้าเปิดส่วนประกอบของเราเนี่ยมีรสชาติที่ดีนะครับเครื่องปรุงรสสองอย่างนี้เอาอยู่แล้วครับตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้วนะฮะเราใส่เส้นบุกลงไปเลยครับ เคล้านะครับให้กระจายกระจายทั่วกันของผมอร่อยดีแล้วนะครับผมยกออกจากความร้อนใส่ต้นหอมซอยลงไปครับเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราเอาขึ้นมาพักนะครับในระหว่างนี้นะครับไข่ไก่หนึ่งฟองเอาไว้ติดตัวแป้งนะครับวันนี้แป้งของพลแผ่นเล็กๆไส้นะครับ เราเอาแป้งชุบไข่นะครับทาบริเวณรอบๆครับ พับด้านข้างเข้ามานะครับ เนี่ยครับคำหนึ่งประมาณเท่านี้นะครับ เอาละครับนำปอเปี๊ยะของเราลงทอดนะครับ ทอดไม่นานครับเพราะว่าไส้ของเราเนี่ยเสร็จหมดแล้วแค่ทอดพอให้ตัวแป้งปอเปี๊ยะเนี่ยกรอบแล้วก็มีสีที่สวยเป็นอันว่าเท่านั้นก็เสร็จแล้วครับเวลาที่เราต้องการสีประมาณไหนนะครับขอให้เราตักออกก่อนที่เราจะได้สีแบบที่เราต้องการแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่เราตักออกมาแล้วเนี่ยนะครับของทอดของเราเขายังอมความร้อนอยู่ครับเขาก็จะมาพัฒนาสีต่อที่ด้านนอกนะครับ ถ้าติดน้ำจิ้มก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่เล็กน้อยก็ได้ครับขออนุญาตเสิร์ฟกับแตงกวาด้วยละกันนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่ง่ายๆแล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับกับปอเปี๊ยะทอดไส้เผือกครับ มาทำของหวานนะครับหรือเป็นของว่างก็ได้ที่มีส่วนผสมของเผือกกันบ้างดีกว่านะครับเมนูนี้ผมจะทำเป็นคุกกี้ที่เขาเรียกว่าซาเบ้นะครับหรือจะเรียกว่า shortbread ก็ได้แต่จะใส่เนื้อเผือกเข้าไปนะครับเมนูนี้มีชื่อว่า ชอร์ตเบรดเผือกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ของแห้งทั้งหมดนะครับแป้งเราใช้ทั้งหมดสองร้อยกรัมครับสำหรับของแห้งก็จะมีแป้งข้าวโพดมีน้ำตาลไอซิ่งครับสำหรับแป้งข้าวโพดนะฮะเราใช้แค่ห้าสิบกรัมนะครับเกลือครึ่งช้อนชาครับ ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่ง ร่อนให้เข้ากันครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของไขมันครับไขมันที่เราใช้กับ shortening เผือกตัวนี้นะครับผมใช้ shortening น้ำมันรำข้าวครับเนื่องจากว่าอะไรครับ shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับไม่มีกลิ่นครับเวลาที่เราใช้กับ ชอร์ตเบรดเผือกใช่ไหมครับก็จะทำให้เราได้กลิ่นและก็รสชาติของเผือกอย่างเน้นๆเลยนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญดีต่อสุขภาพครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับและเมื่อพูดถึงเรื่องของกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็มีน้อยกว่าเนยสดด้วยนะครับผมตักเป็นช้อนเล็กๆนะครับแล้วก็ใส่ลงไปใช้หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราใช้ที่สับนี้ครับแต่วันนี้นะครับแทนที่จะต้องมาสับอย่างนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมมี food processor นะครับหรือว่าเครื่องบดสับอาหารใช้ได้เช่นเดียวกันเร็วกว่าด้วยนะฮะ อ่ะก็เป็นลักษณะนี้แต่เวลาที่เราซื้อเครื่องบดสับอาหารมาขอให้เราดูนะครับเขาจะมีใบมีดแบบที่เป็นพลาสติกหลายๆคนก็งงว่าเอามาใช้ทำอะไรจริงๆแล้วเอาไว้ช่วยสับแป้งในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะใส่ส่วนประกอบลงไปเลยครับ ที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของเครื่องครับ แค่หมุนสวิตช์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวใบพัดเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนเราสับอย่างนี้ครับเขาก็จะเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีเผือกนะครับซึ่งเผือกผมก็จะนึ่งแล้วหลังจากที่นึ่งแล้วเราก็บดให้ละเอียดนะฮะใส่เผือกลงไปครับ ก็เด็ดเป็นก้อนๆนะฮะแล้วก็เดินเครื่องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาคลึงกันได้เลยครับคลึงเป็นแผ่นบางๆครับผมจะคลึงง่ายๆนะครับใช้กระดาษไขสองแผ่นครับ ก็วางแป้งลงตรงกลางเนี่ยฮะ นะครับแล้วเราก็ต้องมี ไม้นวดแป้งเราเอาสองแผ่นประกบกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็นำไปแช่เย็นให้แป้งเขาแข็งตัวนิดหนึ่งครับ ชอร์ตเบรดของเราตอนนี้นะครับก็คือ เซตตัวดีขึ้นนะฮะ ชืบนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือง่ายๆครับเราไปวางไว้บนถาดอบเลยนะครับ ใช้พิมพ์คุกกี้ครับ ผมใช้พิมพ์ใหญ่ๆนะฮะตัดครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองครับผมตีให้ละเอียดนะครับแล้วเราก็กรองนิดนึงครับให้เนื้อเนียนครับ ทาบนหน้าชอร์ตเบรดของเราครับ แล้วก็นำเข้าอบนะครับเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเราก็จะมีชอร์ตเบรดอร่อยๆรับประทานกับน้ำชาครับ ชอร์ตเบรดของเราสุกดีแล้วนะครับ เอาละฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีรสชาติและก็ความหอมของเผือกอยู่ด้วยนะครับกับชอร์ตเบรดเผือกครับ เมนูนี้นะครับมีชื่อว่าเป็นขนมแต่เขาไม่ใช่ขนมครับเขาเป็นของว่างสไตล์ไทยๆครับเราจะทำค้างคาวเผือกกันครับ เราจะเริ่มจากตัวไส้ด้านในก่อนนะครับเราก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับใส่ลงไป พริกไทยขาวนะครับ ลองดูนะครับเนียนสักประมาณขนาดนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพักในนี้ก่อนครับหลังจากนั้นนะฮะเราใช้กระทะทองเหลืองถ้าเบื่อไม่มีนะครับก็ใช้หม้อเคลือบหนาๆนะครับไฟไม่ต้องแรงครับ เอาละเราใช้กะทิแทนน้ำมันครับ เขย่าก่อนนะครับกะทินี่เราจะใช้ทั้งหมดสองที่นะครับที่หนึ่งก็คือตัวไส้นะครับอีกที่หนึ่งก็คือตัวเผือกนะฮะครั้งแรกนะครับเราจะใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับสำหรับตัวไส้นะครับเราจะมีกุ้งแล้วก็มีมะพร้าวนะฮะ ตอนนี้กะทิของผมเริ่มจะเดือดแล้วนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยผัดให้หอมดีนะครับไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้เราหั่นกุ้งเป็นเต๋าเล็กๆใช่ไหมครับใส่ลงไปรวมกับมะพร้าวเลยครับ สับไปเรื่อยๆนะครับให้มะพร้าว กับเนื้อกุ้งเนี่ยฮะ เข้ากันนะครับเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยครับส่วนผสมอันนี้ครับ ลงไปในหม้อนะฮะ ใช้ไฟต่ำๆนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใส่มันกุ้งลงไปครับที่พลใส่เป็นมันกุ้งสำเร็จรูปนะครับ เราจะต้องผัดคั่วลักษณะเหมือนคั่วนะฮะให้แห้งๆนะครับพลปรุงด้วยเกลือนะครับเกลือก็ครึ่งช้อนชาพอครับน้ำตาลครับน้ำตาลจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับนี่แหละครับ แล้วก็ค่อยๆผัดครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟครับผมยกออกจากความร้อนนะฮะ ส่วนที่เหลือก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับใส่ลงไปครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับเราตักออกมาพักในจานครับแบนๆอย่างเงี้ยครับว้าวสีสันน่ารับประทานมาก สำหรับตัวแป้งเผือกนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กะทิ กะทิทำขนมก็ได้ทำอาหารก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเผื่อเราอยากได้สะดวกเนี่ย อันเนี้ยแทนกะทิสดได้เลยนะครับพลใช้เจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับแต่เราจะใช้แบบอุ่นๆดังนั้นไม่ต้องตั้งไฟนะครับแค่เข้าไมโครเวฟสักสิบห้าวิพอแล้วครับ เราลองดูนะครับโอ้อุ่นๆอย่าร้อนนะครับถ้าร้อนแล้ว เดี๋ยวตัวแป้งจะสุกเร็วเกินไปนะฮะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับหกช้อนโต๊ะหรือประมาณหกสิบกรัมนี่แหละครับ อ่าค่อยๆขยำไปนะครับให้แป้งข้าวเจ้ากับเผือกเนี่ยค่อยๆรวมตัวกันครับพอเริ่มที่จะเข้ากันนะครับ เราใส่กะทิลงไปนะครับแล้วก็นวดให้เข้ากันนะฮะ เอาละล่ะเดี๋ยวผมพักแป้งไว้เล็กน้อยนะครับประมาณสักสิบห้านาทีก็พอละระหว่างนี้นะครับก่อนที่เราจะมาทำแป้งชุบตัวนอกเนี่ยผมว่าเราทำน้ำอาจาดกันก่อนดีกว่าเพราะว่าตัวน้ำอาจาดเนี่ยเราต้องพักให้เย็นก่อนที่จะรับประทานหรือว่าก่อนที่เราจะใส่ผักต่างๆลงไปครับมาทำน้ำอาจาดกันนะครับน้ำส้มสายชูข้าวอันนี้สีจะเข้มนิดนึงนะฮะเป็นแบบออร์แกนิกนะครับ เกลือครับผม น้ำตาลครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำไปตั้งไฟครับระหว่างนี้นะครับเราก็เตรียมผักไว้เลยครับ หลังจากที่เดือดนะครับเขย่าหม้อนิดนึงครับให้น้ำตาลและเกลือละลายดีครับแล้วเราก็ลดไฟเคี่ยวอีกสักประมาณห้านาทีนะครับให้น้ำอาจารย์ของเราข้นขึ้นเล็กน้อยระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำมันแล้วก็ทำแป้งชุบกันเลยครับผมปั้นตัวเผือกเนี่ยนะครับออกมาเป็นก้อนๆก้อนหนึ่งสิบห้ากรัมนะครับหลังจากนั้นนะครับเอาผ้าคลุมไว้นิดนึงเดี๋ยวเผือกแห้งนะฮะแล้วก็เราจับขึ้นมาทำทีละชิ้นระวางบนแผ่นพลาสติกนะครับแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งทบครับบี้ให้เป็นแผ่นกลมๆครับ เราก็เปิดออกมาครับ เราตักไส้ครับแล้วก็ใส่ลงตรงกลางครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะห่อแล้วครับเราทำด้านบนไว้ก่อนอย่างนี้นะครับพอเราได้สามเหลี่ยมด้านบนแล้วนะครับด้านล่างเราก็ทบขึ้นมาอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับค้างคาวเผือกแล้วก็ทำซ้ำจนหมดครับ เดี๋ยวเราพร้อมทอดแล้วดังนั้นตั้งน้ำมันไว้เลยนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งชุบทอดกันนะครับผมใช้แป้งข้าวเจ้าหกสิบกรัมแป้งสาลีหกสิบกรัมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาไข่แดงหนึ่งฟองน้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำสะอาดแปดสิบมิลลิลิตรส่วนประกอบเนี่ยผมยังใส่น้ำไม่หมดนะครับ ยังเหลือน้ำอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้กรอบนะครับนั่นก็คือน้ำปูนใสนั่นเองนะครับใส่ลงไปทีละนิดนะฮะ ตอนนี้น้ำมันใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราเอาเผือกมาชุบทอดเลยครับ เอามือที่สะอาดเนี่ยนะครับค่อยๆจับ เสร็จแล้วเราก็จัดจานสวยๆนะครับ ว้าวน้ำอาจาดของผมตอนนี้เย็นแล้วครับคุณผู้ชมเราสามารถใส่ทุกอย่างลงไปได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบของเผือกดีๆที่พลนำมาฝากครับกับขนมค้างคาวเผือก เมนูสุดท้ายเป็นเมนูข้าวครับแต่เป็นเมนูข้าวที่เรียกว่าสมบูรณ์ในตัวผมจะทำข้าวอบเผือกเห็ดหอมครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำสต๊อกที่เราจะเอาใช้หุงข้าวกันก่อนดีกว่านะครับผมใช้น้ำสต๊อกไก่ครับตรงนี้เรามีอยู่ประมาณสองถ้วยครึ่งนะครับแล้วก็จะใส่เครื่องยาจีนลงไปครับเอาลงไปต้มนะครับเป็นเวลาสักสิบนาทีครับเพื่อให้ตัวน้ำซุปเนี่ยนะครับน้ำสต๊อกมีรสชาติของยาจีนที่เข้มข้นครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมหุงข้าวกันนะครับส่วนประกอบก็จะมีข้าวสารนะครับข้าวสารนี่เดี๋ยวจะต้องเอาไป ซาวข้าวก่อนนะครับผมจะใช้วิธีการที่ว่าหุงในหม้อเลยนะครับจะไม่ได้ใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ทิ้งไว้ในน้ำนะครับสักประมาณห้านาทีระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนประกอบกันนะครับหลังจากที่เราเคี่ยวน้ำซุปยาจีนของเรานะครับหอมแล้วครับพลแยกออกมานะครับ ในหม้อนี่ก็ตั้งไฟครับน้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปครับจะต้องบอกว่าระหว่างที่เราคอยน้ำมันร้อนหม้อร้อนเนี่ยนะฮะเครื่องปรุงที่เราจะใช้นะครับมีเห็ดหอมครับเห็ดหอมเนี่ยเวลาที่เป็นเห็ดหอมแห้งกลิ่นก็จะแตกต่างจากเห็ดหอมสดนะครับต้องบอกว่าเห็ดหอมเนี่ยถือเป็นยาอายุวัฒนะได้เลยนะครับคุณสมบัติดีมากนะฮะ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่รับประทานได้ทั้งนั้นนะครับเห็ดหอมแห้งจะมีลักษณะเนื้อสัมผัสที่แตกต่างจากเห็ดหอมสดนะครับเห็ดหอมสดเนี่ยจะนุ่มๆแต่เห็ดหอมแห้งเนี่ยเวลาที่เราไปแช่น้ำนำมาปรุงเนี่ยครับเขาจะมีความเหนียวนิดๆนะครับวันนี้พลใช้เห็ดหอมแห้งทั้งหมดห้าดอกนะครับนำมาแช่น้ำให้นุ่มเลยนะครับนอกจากเห็ดหอมแห้งเนี่ยเราก็ยังมีอันนี้นะครับเป็นดอกไม้จีนเอามาแช่ให้นุ่มเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเห็ดหอมนะครับ เราก็กรองน้ำออกครับ ซอยครับผม ซอยให้เป็นเส้นๆนะครับเนื้อไก่ครับผมหั่นให้เป็นเต๋านะครับ กระเทียมสองกลีบนะครับสับหยาบๆจริงๆนะฮะใส่ลงไปในหม้อครับ ตามด้วยแครอทเผือกตามด้วยหน่อไม้จีนนะฮะตามด้วยเห็ดหอม ตามด้วยเนื้อไก่นะครับใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลยครับแล้วก็ผัดครับ ผัดไก่นะครับให้ให้สุกดีนะครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับข้าวที่เมื่อกี้เราแช่ไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมากรองน้ำออกครับ พอไก่นะครับเริ่มสุกนะฮะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ข้าวลงไปครับ ผัดข้าวเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะตวงน้ำซุปนะฮะที่เมื่อกี้เราตั้งไฟไว้นะครับเราจะใช้แค่ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เราสามารถตักจากเครื่องยาจีนใส่ลงไปได้นะครับจะได้มีสีสันที่สวยๆก็โรยหน้าไปนิดนึง ปรุงรสนะครับน้ำตาลนิดเดียวนะครับตัดรสโชยุนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกไทยดำครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแปะก๊วยครับด้านบนครับพอน้ำซุปของเราเดือดนะครับปิดฝาครับผมแล้วก็ลดไฟลงต่ำครับเราจะหุงข้าวเป็นเวลาสิบห้านาทีครับ ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะ ปิดไฟครับยกข้าวออกจากความร้อนได้เลยแต่เรายังไม่เปิดฝาหม้อนะครับเราจะพักไว้อีกประมาณสิบนาทีให้ข้าวละอุอยู่ด้านในเพื่อให้สุกดีครับ สิบนาทีผ่านไปนะครับว้าวจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากนะครับถ้าจะทำในหม้อหุงข้าวได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับ งาขาวคั่วครับต้นหอมซอยครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเมนูข้าวอร่อยๆนะครับที่มีส่วนประกอบของเผือกกับข้าวอบเผือกเห็ดหอมครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับเพื่อเป็นการฉลองการเข้าสู่ปีที่หกของพลพรรคนักปรุงนะครับการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทยร่วมจับมือกับรายการพลพรรคนักปรุงให้พลพาแฟนๆไปเที่ยวที่มาเก๊าครับในทริปที่มีชื่อว่ามาเก๊าชวนชิมพลชวนไปครับโดยในทริปนี้นะครับเราจะได้ชมสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆมากมายในมาเก๊าจะทำให้เราทราบถึงวัฒนธรรมที่มาของเขาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมถึงชิมอาหารริมรสอาหารดีๆนะครับที่มาเก๊าไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนอาหารเมงกานิสอาหารโปรตุเกสก็ตามนะครับเรียกว่าทริปนี้ห้ามพลาดอย่างแน่นอนครับอยากทราบว่าจะร่วมกิจกรรมและไปทริปกับเราอย่างไรนะครับติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม หรือที่แฟนเพจใน Facebook ของพลพรรคนักปรุงครับบอกได้คำเดียวว่างานนี้พลาดและจะเสียใจครับวันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ไม่ได้มีดีแต่แค่เมนูเผือกนะครับถ้าคุณคุณไม่อยากจะพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวแฟนๆ YouTube Subscribe กันเราสิครับกดตรงนี้เลยครับ